มาแล้วมาเปลี่ยนรั้วให้ท่าน ท่านยอมไหมเพราะอายุ ลงอีกสัก20 โล สวยด้วย ถามเขาเรียกว่า อัฟกันเนอร์ของเขาเนี่ยผสมระหว่างนักข่าวพระสำนักนะ เองอย่าน้อยใจสักวันหนึ่งเราจะต้อง อยู่ชั้นอะไรครับป.4 เก่ง
ที่นี่ คือโรงเรียนหทัยชาติ อนุบาลถึงประถมของโรงเรียนหทัยชาติ และ เราก็คณะครูอาจารย์ ที่ใส่สูทศึกษา ที่เข้าประกวดการแข่งขันทักษะ
อย่างยิ่ง และถือเป็นเกียรติและขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครูโรงเรียนและวิทยาลัยในวันนี้ ในการใช้ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนของนักเรียนนักศึกษาของไทย โดยทั่วไปได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีนวันที่ 22 สิงหาคม 2558 ที่ผ่านมากว่า 120 โรงเรียนในเขต 4 จังหวัดคือจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทราได้รับ 4 เหรียญทองและ 4 เหรียญเงิน และ
ที่ โอ้น่ารักมากถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว ดีปวช 2/3
ที่มาทั้งจากจีนแล้วก็อังกฤษ ซึ่งเหมาะสมแล้ว เหตุที่เด็กของเราได้ลุงผู้ว่าเนี่ยในตัวน้อย ในตัวกลางเป็นที่สหรัฐอเมริกา แล้วพอมาประชุมกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเชียงใหม่ นะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษยากนิดเดียวบางคนก็ไปแปลงสารบอกว่า ง่ายที่สุดในโลก จะไม่ได้ดี
3ครับ นะครับ1 2 3อีกรูป